ดีดีสนุกสนานมากแล้วก็เอ่ออากาศก็ดีอย่างเงี้ยคือคือจริงๆอ่ะก็คือเราผมก็ทำงานแบบตลอดเจ็ดวันเลยช่วงนี้ถ่ายละครโทษฐานที่รักเธอแล้วก็มีภาพยนตร์ที่ที่หลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละก็คือมานะแมนก็ถ่ายพร้อมกันทำงานเจ็ดวันรวดเลยอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ใกล้ใกล้ปิดกล้องแล้วช่วงช่วงนี้แล้วก็ช่วงปลายปีก็
จ้ะ
เออเราก็ plan ว่าเอ้ยจะไป ได้ไหมไม่ได้ไงเพราะว่าคิวของเราก็คือโดน
เออ
โดนจัดแบบเร่งถ่ายอย่างงี้นิดนึง
แต่จริงๆคนเสียดาย moment ช่วงปีใหม่อาจจะได้เห็นแบบนายกับใบเฟิร์นอยู่ด้วยกันแต่ก็เออเป็นเพราะงานก็แหละจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
อยู่ด้วยกัน
อืม
เสียดายไหมเสียดายไหมสำหรับเรา
เสียดายไหมคะ
ไม่เสียดายเพราะว่าเราต่างคนก็รู้ว่าเออหน้าที่ของเรามันเป็นยังไงคิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อุ่นใจได้ได้
อืม
FaceTime ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออนั่นแหละคนญี่ปุ่นอิจฉาไง เขาแบบว่าเอ้ยตัวห่างไกลแต่ว่าใจยังอยู่ใกล้กัน
ไม่ห่างกันเออ
อ๋อใช่ก็ก็ดีใจผมก็ก็อุ่นใจอ่ะแต่ว่า
อ่ะ
จริงก็อยากไปกับเขานะเขาทุกคนของเขาก็คือชวนผมหมดเลยยายก็อยากให้ไปเอ่อพ่อแม่ยายก็อยากไปทุกคนอยากให้ไปหมดเลยแต่ว่าด้วยความกระชั้นชิดที่มันแบบเออมันจัดอะไรไม่ทันจริงๆผมแล้วผมก็มีเพื่อนที่เอ่อจะไป เหมือนเขามีช่วงเวลาว่างปลายปีตรงกันซึ่งเป็นเพื่อนรักของผมที่เพิ่งกลับมาจากอเมริกาอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะ
ช่วงช่วงปีใหม่ให้ของขวัญอะไรกันบ้าง
ได้ไป อะไรนะ
ให้ของขวัญอะไรกันบ้าง่
ของขวัญปีใหม
ให้ของขวัญอะไรบ้างเหรอ อุ๊ย
เขาบอกว่าเกงยางยืด
เฮ้ย อุ้ยเลยเหรอ
กางเกงยางยืด
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเหรอ
อาจอาจจะซื้อแว่นตาให้
อ๋อ
เออหรือว่าอะไร
เผื่อจะได้มองเราให้ชัดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จะได้มองผมเห็นคนเดียว เดี๋ยวเอาแว่นตาล้อมกรอบอย่างนี้เลยให้พวก
โอ้
เหมือนเฟิร์นบอกว่าเป็นใครให้กล่องดินสอใครอะไรสักอย่าง
อ๋อเฟิร์นเฟิร์นซื้ออ๋อใช่เฟิร์นเฟิร์นจะเป็นคนแบบใส่ใจ
เฟิร์นให้เออ
detail เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาไปเที่ยวอะไรเขารู้ว่าผมชอบสนูปี้ก็จะซื้ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับสนูปี้ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วง
อ่า
<laughs> ตอนที่เขาซื้อเลือกซื้ออะไรผมก็แบบบอกว่าใจเย็นดูข่าวก่อนเพราะว่าที่ที่ญี่ปุ่นก็มีแบบเออ
แผ่นดินไหว
ใช่แผ่นดินไหวเลยก็เป็นห่วงมากช่วง
เห็น เห็นว่าสายตรงไปแบบเร็วมากสั่งให้อพยพขึ้นข้างบนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็เป็นห่วงครับเขา
เออ
แล้วเขาแล้วเขาเชื่อฟังคำสั่งนายด้วยนะเก็บของด้วย
อยู่ติดริมทะเล เขาเชื่อฟัง
เจอฝาก
ผมดีใจมากเลยนะ
เออ
พอพอโทรไปอีกทีสิบห้าทีผ่านไปอยู่อยู่อยู่ที่สูงแล้วเรียบร้อย
ชั้นสอง
ทำไม background บ้านมันคุ้นๆ <laughs> อยู่ชั้นสอง
สูงแค่ไหน <laughs> เออ
ใช่แต่ว่า
แต่ว่าตอนนั้นเราห่วงเขาไหมครับเพราะว่าข่าวมันเออ
ก็ก็เป็นห่วงห่วงเอาจริงห่วงทั้งทุกคนประชากรที่อยู่ที่นั่นเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอุทกภัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมัน มันมันรุนแรงนะแล้วก็เป็นเป็นห่วงทุกคนไม่ใช่แค่เขาอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็โชคดีที่จุดที่เฟิร์นอยู่ไม่ได้แบบอันตรายอย่างที่คิดใช่ไหม
ใช่แต่ก็ก็มีเสียวๆแหละเขาก็ให้แบบติดตามตลอดแต่ว่าก็โอเคครับเหมือนเฟิร์นก็บอกว่าเอ่อ ทางญี่ปุ่นก็แบบมีระบบจัดการที่ที่เออดีช่วยเหลือทุกคนดี
วันนั้นอัปเดตสถานการณ์กันทีแค่ไหนคะ
อย่างครั้งนี้คนจะ
ครับ
อัปเดตสถานการณ์
ก็ตลอดครับเป็นห่วงผมก็นั่งอยู่ในคาเฟ่เลยไม่กล้าไปไหน
เออ
ไม่มีสมาธิทำอะไรเลยตอนนั้นอะ
ก็ก็ก็มีครับกาแฟยังอร่อยอยู่แต่ว่าก็เป็นห่วงใจสั่นนิด
ก็เรียกว่าความห่วงใยไร้พรมแดนอะไรอย่างเงี้ยไหม ต้องขอ
เป็น หรือว่าหรือว่าเป็นห่วงถึงขั้นแบบว่า อาจจะแบบถ้ามันหนักกว่านี้อาจจะต้องแบบบินบินไปหาเลยอย่างนี้เอาเลยไหม
เออมีความคิดบ้างไหมว่าเอ้ยหรือจะต้องไปแล้ว
อืมผมก็ <laughs> จริงๆก็ก็อยากอยากอยู่อยู่ใกล้ๆดูแลแหละแต่ว่าก็เฟิร์นเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วแล้วก็มียายที่แบบ
โอ้
เออผมก็ไว้ใจสบายใจหายห่วงดูแลกันได้ไง
แต่ว่ากลับมาที่ไทยเขามาดูแลเรา
อ๋อใช่
เออกลับมาไม่กี่วันมาทำงานก็ป่วยเลยเป็นไง
เป็นยังไงลูก
ใช่ใช่คือคือตอนนี้ผมทำงานแบบเจ็ดวันรวดแบบแทบไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยจริงๆอย่างเงี้ยก็เหมือนร่างกายเราก็
นาย
เหมือนเดี้ยงอะเอาง่ายๆแบบ
shutdown เลยเหรอ
พักผ่อนไม่พออย่างเงี้ย
เออคุณหมอว่าไงเป็นอะไรนาย
ก็ก็เป็นเอ่อไซนัสอักเสบแต่ของผมเป็นเรื้อรังแหละเพราะว่าผมมีอาการแบบบ่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าทำงานหนักแล้วก็ได้พักผ่อนน้อยแล้วก็มีเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ทางโรงพยาบาลเมกพาก็น่ารักกับผมมากก็ดูแลดีพี่ๆพยาบาลทุกคนก็น่ารักครับผมแต่พยาบาลส่วนตัวน่ารักที่สุดเลย
โอ้ยเขา
อ่ะพยาบาลส่วนตัวไปอยู่ประจำเลย
เขาดูแลอะไรบ้าง
ฮะ
เขาอยู่แหละ
ที่บอกว่าเขาน่ารักเขาดูแลอะไรเราบ้าง
อ๋อ คือคือ จริงๆเขาเขาก็ทำงานของเขาอยู่ด้วยถ่ายละครของเขาอยู่ด้วยเอ่อทองประกายแสกกับ Beauty Newbie อย่างเงี้ยแล้วก็ตอนวันนั้นก็ผู้จัดการผมพี่โบเนี่ยถ่ายละครเสร็จสี่ทุ่มก็ดิ่งไปโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ยเขาก็แบบเป็นห่วงตลอดอย่างเงี้ยก็ก็มาดูแลมาดูแล
ต่อต่อจิ๊กซอว์หวานไหมคะ
ก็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 ดีเป็นกำลังใจที่ดี แต่ยังต่อไม่เสร็จเลย
เออ
ใช่
เออ
หลายคนอยากรู้ว่าจิ๊กซอว์เป็นภาพอะไร
อยากรู้อ่ะ อืมเดี๋ยวรอดูแล้วกันน่า
อ๋อ
น่าจะต้องต่อไปเรื่อยๆ
อันนี้หมายถึงจิ๊กซอว์หรือความรักหรืออะไร
หมายถึงความหมายถึงจิ๊ก
เอ้
เอ
ซอว์
ย
อ
จิ๊กซอว์ก็นั่งต่อเป็นกิจกรรมร่วมกันใช่
อ๋อ
เออหลายคนแบบแซวอะว่าแบบป่วยยังไงให้แบบว่า
ดูหวาน
หวานขนาดนี้
ได้อิจฉ
เออ
ภาพ
ามัน
อ๋อ
มันออกมาดูแบบ
ไส้
น่ารักมากเลย
โอ้ขอบคุณมาก
ดูนะ ดูอยากป่วยตามอ่ะ
โอ้ยอย่าอย่าป่วยเลย อย่าป่วยเลยแข็งแรงตอนเนี้ย
ไม่ใช่
แข็งแรงตอนเนี้ยดีสุดแล้ว
อยากหลายคนอยากมีคนมาดูแลอะไรแบบนี
อ๋อใช่แต่มันอุ่นใจจริงๆครับเวลาแบบ
้
เออปกติเคยเข้าโรงพยาบาลคนเดียวเคยแบบแต่พอมีมีอย่างนี้แล้วก็ได้รับความเป็นห่วงจากทุกคนมีพี่สายทุกคนโทรมามีกระเช้ามีอะไรมันมันอุ่นใจมากๆเลยครับต้องขอบคุณทุกความเป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
ค่ะ ให้ให้ ให้คะแนนความความเป็นพยาบาลของใบเฟิร์นหน่อยว่าแบบเต็มที่ไหนป้อนยารินยาเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักครับเขาน่ารักใส่ใจเฟิร์นเป็นคนแบบมี detail ใส่ใจแล้วก็เออก็ทำทำแทนทุกอย่างเลยประสานโรงพยาบาลให้คุยกับพี่ๆหมอพี่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆก็ดูแลดูแลแบบดีมากก็
มีเรื่องคาดไม่ถึงไหมอุ้ยเฟิร์นทำได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็คาดไม่ถึงหมดเลยครับผม แต่ว่า
<laughs> ยกตัวอย่างเช่น
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่คือปกติเวลาเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบชอบแกล้งกันชอบกวนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใน part ที่แบบเออพอเราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็จะแบบเต็มที่มากๆแล้วก็เขาจริงจังทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยเออโดนดุบ้างนิดหน่อยแบบต้องกินยาตรงอะไรนู่นนี่อะไร
พยาบาลคนนี้คะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่คะ
ให้สองร้อยครับ
โอ้ ยมันเยอะจังล่ะทำไมมันเยอะจังล่ะ
ไม่เยอะเขาเป็นเขาน่ารักน่ารักจริง
ก็เป็นเหตุผลที่หายป่วยเร็วด้วยนิดนึง
อ๋อ
ๆใช่กำลังใจดีครับ
เออ
คือเขาคือเขารีบไปงานแล้วเขากลับมาดูแลหรือว่ายังไง
ใช่ก็เขาก็มีทำงานแล้ววันต่อมาเขาก็ว่างพอดีเขาก็เลยอยู่ดูแล
คือเสร็จงานปุ๊บก็ดูแลเราปั๊บ
ก็
มาโรงพยาบาลเลย
ใช่น่ารักก็ดีนะผมว่าแบบความสัมพันธ์ที่ เราไม่ได้ดูแลเขาฝ่ายเดียวมันมีช่วงที่แบบเฮ้ยเขาดูแลเราเป็น push and pull อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วเป็นกำลังใจที่ดีมากๆไม่ว่าจะ มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือเจ็บไข้ได้ป่วยหันไปเขาก็จะคอยแบบอยู่ support เป็นเป็นคนที่น่ารักมากๆใช่ใช่น่า
ก็คืออยู่ข้างเราเสมอ
ผมมีแฟนคนนี้ดีเนาะ
รักมากๆฮะ
แฟนคนนี้เขาดีมากเลยเนาะแฟนคนนี้เขา
อะไรนะ
ไปคนนี้ดี
ดีมากเลยเนาะ
เออ
เออ
อ่าจริงสถานะขยับยังตอนนี้นายก็ปีใหม่แล้วสถานะขยับหรือยังใกล้วาเลนไทน์แล้วด้วย
เออขยับยังขยับยัง
เอา
เออ
เอาไอใส่เลย
ไอไออะไรไออะไรไออะไร
เดี๋ยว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  ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ก็เรื่อยๆเราก็ยังเอ่อตั้งใจทำหน้าที่ของเราเพราะว่ามีแฟนๆที่น่ารักทุกคนแบบเหมือนรอติดตามผลงานของเราอยู่ส่วนปีส่วนปีนี้เอ่อเป็นเริ่มต้นปีใหม่เราก็ก็ยังคงเรื่องงานอยู่แต่ว่าก็อยากหาเวลาให้แบบได้มีใช้เวลาเหมือนคนทั่วไปปกติทั่วไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เออ
นั่นแหละครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอดูครับอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่ได้มีทำให้ทุกคนได้ติดตามคู่กัน
วาวาเลนไทน์จะเรื่องใหญ่ไหมครับ
เออ
เพราะ
วาเลนไทน์เรื่องใหญ่ไหม
เรื่องใหญ่ไหมเออเรื่องใหญ่ไหม
เออเพราะว่าวันเกิดก็คือเล่นใหญ่ไปเยอะเหมือนกัน
ขอขอยังไม่ยังไม่เฉลยตอนนี้เดี๋ยวขอขอไปคิดแผนก่อนคิดแผนก่อน
อ่า ลำดับแผนลำดับแผนการอยู่
อืมใช่แต่เฟิร์นเขาก็เริ่มใบ้แล้วนะ
เออ
ว่า
ว่าอยากได้อะไร
อยากกินอันนี้ชอบดอกไม้ประมาณนี้
เออ
<laughs> ก็ก็รับฟังเอาไว้อยู่
เออ
กำลังช่วงเก็บข้อมูลอยู่
อ่าจ้ะอ่าพี่นายถามดราม่านิดนึงโหลกพอดีว่ามีคน
มันมีเหมือนมีคนไปแฉว่ามีพระเอกอะค่ะพระเอกดังทำเมินใส่หลังไปขอถ่ายรูปแล้วมันก็มีคนอะมาบอกว่าเป็นนายณภัทรอะไรอย่างเงี้ยพอขอถ่ายรูปแล้วบอกว่าเป็นวันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมครับ เป็นอะไรนะครับ
เป็นนายณภัทรเป็นวันพักผ่อนไม่ให้ถ่าย
เป็นวันพัก คือคนคือคนไปเจอเราแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้สะดวกให้ถ่ายรูปเพราะเป็นวันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือ
อ๋อ อ๋อ
เออมีมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมหรือว่าจริงๆมีมุมมองยังไงเวลาคนมาเจอกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนเลยนะผมผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นผมหรือเปล่าไม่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 แน่ใจนะแต่ว่า
จ้ะ จ้ะ ขา
ช่วงนี้ผมมาก็ไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเลยก็ค่อนข้างทำงานอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็บางบางบางอย่างเนี่ยในการถ่ายทำของผมก็จะมีไปเอ่ออยู่ในนู่นในนี่อะไรซึ่งมันเป็นความลับทุกอย่างอย่างเงี้ยผมก็มีพี่ๆทุกคนคอยดูแลให้แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะแต่ท่านถ้าเจอก็เข้ามาทักอะไรผมก็ยินดีนะครับผม
เออปกติพี่นายก็แบบว่ายินดีถ่ายรูปกับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ติดว่าเป็นแบบความลับของหนังหรือละครหรือว่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะน่าจะเข้าใจนะครับ
จ้ะ